ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะในกิจกรรม การดูแลตนเองนะคะ กิจกรรมนี้คุณครูจะสอนเรื่องการรูดซิป เด็กๆก็เคยเรียนรู้มาบ้างแล้วนะคะ อันนี้ก็คือซิปที่ในบทเรียนของเรานะคะ เป็น ซิปจำลองนะคะ อารูดยังไงนะคะ รูดจากข้างบนเอามือกดลงนะคะแล้วก็รูดลงมา อ่า อันนี้ซิปจำลองนะคะ ถ้าซิปจริงๆเด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ อ่า อย่างซิปติดเสื้อ ซิปติดกางเกงนะคะ แต่นี้สิ่งที่คุณครูนำมาได้ก็มีเป็นกระเป๋า มีซิปนะคะ อันนี้มันปิดอยู่ ถ้าเด็กๆจะรูดเปิดนักเรียน เด็กๆก็ต้องจับอีกด้านหนึ่งแล้วก็รูดนะคะ อ่า แล้วก็เปิดข้างในหยิบสิ่งที่นักเรียนต้องการ นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือซิปกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆนะคะ อ่า นอกจากนี้ก็ยังมีซิป กระเป๋านักเรียนนะคะ ของคุณครูก็มีกระเป๋าของคุณครู นะคะ คุณครูมีซิปรอบตัวเลยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่า อันนี้คือซิปกระเป๋า นะคะ เปิดแล้วเด็กๆต้องปิดนะคะ อ่า มือต้องจับช่วยอีกด้านหนึ่งมันจะรูดได้ง่ายนะคะ อ่า มีหลายซิปเลยนะคะของคุณครู หลายช่องนะคะ ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าสตางค์ ใส่ปากกา ยังมีด้านหลังอีก อืม นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการ รูดซิปค่ะ เด็กๆคะ นะคะ ไปทดลองทำดู มองหารอบๆตัว เรามีอะไรเกี่ยวกับซิปบ้าง เด็กๆก็สามารถทดลองทำได้นะคะ เด็กๆไปทดลองดูค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ